สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีจัดพิธีมอบพิธีมอบรางวัลวันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ที่ห้องประชุมบุษราคัมองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนายกิตติกันทรวิชัยวัฒน์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานมอบรางวัลวันกีฬาแห่งชาติสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีท่านดอกเตอร์รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีในนามของประธานการจัดงานพิธีมอบรางวัลวันกีฬาแห่งชาติสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีชมรมกีฬาสโมสรกีฬาอำเภอนักกีฬาผู้ฝึกสอนและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธี ซึ่งทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีได้มีการดำเนินการจัดงานพิธีมอบรางวัลวันกีฬาแห่งชาติขึ้นทุกปีและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้กำหนดจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถทางการกีฬาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และสนองนโยบายของรัฐบาลที่มีการกำหนดให้วันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปีเป็นวันกีฬาแห่งชาติและจัดให้มีกิจกรรมต่างๆทางด้านกีฬาและเพื่อเป็นการนำเสนอผลงานด้านการกีฬาของจังหวัดจันทบุรีให้สาธารณชนได้รับทราบเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับชมรมกีฬาผู้ฝึกสอนและนักกีฬาของจังหวัดจันทบุรีที่ไปสร้างชื่อเสียงด้านกีฬาในระดับประเทศและระดับนานาชาติ ส่วนผลงานด้านกีฬาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานักกีฬาของจังหวัดจันทบุรีก็มีผลงานที่ได้รับรางวัลทั้งระดับชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์โลกและอีกหลายรายการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกีฬาที่เป็นลูกหลานชาวจันทบุรีสามารถไปสร้างชื่อเสียงในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด พัทลุงเกม ก็ได้รับรางวัล สิบหก เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญเงิน และ สิบแปด เหรียญทองแดงเป็นลำดับที่ สิบสี่ ของประเทศกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ สี่ ได้รับรางวัล เก้า เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน และ สิบสาม เหรียญทองแดง เป็นลำดับที่ สิบสี่ ของประเทศ และกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ศรีสะเกษเกม ได้รับรางวัล สิบเก้า เหรียญทอง สิบห้า เหรียญเงิน และ สิบเจ็ด เหรียญทองแดง เป็นลำดับที่ สิบ ของประเทศ นอกจากนั้นยังมีในส่วนของกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด นครลำดวนเกม ได้รับรางวัล สี่ เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง เป็นลำดับที่ ยี่สิบสอง ของประเทศ และรายการนานาชาติอีกหลายรายการ